ครับวันนี้ก็ไปจตุจักรมานะครับ ตลาดนัดปลาลานเล่ <coughs> ได้กุ้งแดงน้อยตัวละบาทมาเนี่ย จะเอามาเพื่อคุมตะไคร่และกำจัดตะไคร่ไปในตัวเลยนะครับ วิธีการปล่อยกุ้งลงตู้เนี่ย ก็เหมือนกับปล่อยปลานั่นแหละ ก็คือคุณได้มาปุ๊บถุงเนี่ย คุณก็เอามาลอยน้ำไว้ในตู้นะสักครึ่งชั่วโมง ให้อุณหภูมิในถุงกับในตู้เนี่ยมันเท่ากัน ถ้าคุณไม่ลอยไว้จับเทพรวดอ่ะเดี๋ยวปลามันจะช็อกอุณหภูมินะไอ้กุ้งมันจะช็อกอุณหภูมินั่นแหละ นี่ได้มาทั้งหมด กี่ถุงเนี่ยสองสามสี่ห้าถุงก็เกือบพันตัว ผมจะลงในตู้เก้าสิบเซนเนี่ย นี่ผมก็ลอยน้ำมาไว้แช่น้ำในเนี้ย ครึ่งชั่วโมงแล้วมาปล่อยกุ้งกันเลยครับอ่ะตัดเลย ตัดออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จุ่มน้ำครับ เติมน้ำเข้าไปในนี้ ให้น้ำในตู้เติมเข้าไปในถุงก่อนนะ คุณต้องลอยน้ำไว้ก่อนครึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไป แล้วกุ้งมันก็จะออกมาครับ ปล่อยเลย อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้เยอะมากเลย นี่หนึ่งถุง เดี๋ยวก็ปล่อยที่เหลืออีก เห็นไหมครับ บินกันให้ว่อนเลยปลากันนึกว่าอาหาร ปลาที่ปล่อยไปเมื่อวานเนี่ยอ่าหนึ่งถุงผ่านไป ถุงที่สองครับ ตัดเลย เติมน้ำครับ เติมน้ำเข้าไป ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาช้อนไอ้สลายหางกระรอกเนี่ยออกทีหลังนะครับ กุ้งก็จะลงไปเกาะตามต้นไม้เนี่ย กุ้งเนี่ยขามันเยอะ ขามีตั้งเยอะ คุณปล่อยไปพันตัว มันทำงานกันเนี่ยหยิบตะไคร่กินทั้งวันทั้งคืน คืนเดียวอ่ะตู้ใสกลิ้งเลย เพราะฉะนั้นลงไปเหอะกุ้งแดงน้อยเนี่ยตัวละบาทเนี่ย แต่ถ้าคุณจะเลี้ยงให้มันรอดไม่ควรลงอย่างนี้นะ คุณควรตั้งตู้กุ้งโดยเฉพาะไอ้กุ้งที่มีราคาทั้งหลายแหละ แต่เนี่ยผมเอามาเจตนาจริงๆก็คือเอามาคุมตะไคร่นะครับ มันโอกาสที่รอดและและขยายจำนวนยากนะครับ มันตัวละบาทเป็นกุ้งเหยื่อที่เขาคัดทิ้งนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสมาก ให้อาหารมันบ้าง ให้มันกินตะไคร่บ้าง ปล่อยไปเลยครับ อ่า อันนี้เรียกว่ากุ้งเชอรี่เกรดคัดทิ้งนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น mix รวมเลยนะครับ มีกุ้งส้ม กุ้งแดง กุ้งซูชิปนกันอยู่เนี้ย อันเนี้ย ร้อยตัวนะครับ ก็ปล่อยเหมือนกัน ตัดเลย อันนี้เห็นป่ะ มันจะมีกุ้งส้มๆอยู่ในนี้ ปล่อยเลยครับ ปล่อยไปแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บเศษอะไรพวกนั้นออกนะครับ อันนี้ปล่อยกุ้งก่อน หมดไหมอ่าหมดอ่าถุงสุดท้ายครับ กุ้งส้มกุ้งซูชิกุ้งเชอรี่ mix รวมอะไรในเนี้ยถุงนี้ก็ร้อยหนึ่งนะครับมันเป็นกุ้ง mix รวม เอาไว้คุมตะไคร่ดีนักแล คุณจะเห็นว่ามันไปเกาะตามบูส่งบูสิบตามต้นไม้ มันก็จะเริ่มหยิบตะไคร่กินแล้วครับ วันแรกผมจะยังไม่ให้อาหารนะจะให้มันกินตะไคร่ก่อน คืนเดียวเท่านั้นแหละใส่กลิ้งเลยครับตะไคร่ที่เกาะเกาะเกาะเนี่ย ยกเว้นตะไคร่ขนดำนะค่อยๆอยากได้ไปเดินดูเอาครับลานเล่วันพุธตอนเช้านี่แหละเดี๋ยวนี้เขามาขายกันตอนเช้าเดี๋ยวก็คอยติดตามกันครับ